นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการเรียนรู้ใน ตอนที่ สิบ ไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับการลบเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นส่วนของการแก้ไขข้อมูลกันนะครับนะ โอเคณตัวอย่างนี้เนี่ย ผมได้กำหนด กำหนด method ที่ชื่อว่า edit ไว้นะครับนะ เราก็ต้องไปทำการสร้าง method ใน controller นะครับ ก็ใส่นะครับ ผมจะแทรก ต่อจาก add นะครับ ผมก็ใส่ public function edit นะครับ จากนั้นเราก็จะรับค่า ตัวแปรมาหนึ่งตัวนะ เออขออภัย พารามิเตอร์มาหนึ่งตัวนะครับ เพื่อไว้ใช้อ้างอิงว่าเราจะเอา ตัวไหนนะครับนะ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยผมเราก็จะสร้าง โหลดนะครับ view member edit ไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวสร้างไว้นี้ก่อนนะครับ จากนั้นให้ท่านไปที่แอปพลิเคชันนะครับ ไปที่ view นะครับ เอ่อแล้วก็ไปที่ member นะครับ ไปที่ add นะเราจะ copy ตรงนี้มานะจะสร้างใหม่ ก็สร้างตั้งชื่อว่าเป็น edit นะครับ โอเค หลังจากได้แล้วเนี่ยปุ๊บ ในการจะ edit นั้นนะ เราต้องไปทำอะไรครับ เราต้องไปทำการดึงข้อมูล ข้อมูล field ข้อมูล field ต่างๆนะครับ ที่เราต้องการจะอ้างอิงถึง ในที่นี้ก็คือ ไอ ดี นะครับ เราจะไปดึง table member มานะครับ แล้วก็ใส่คำสั่งนี้ไปเลยครับ string sql select star from tb member where id ณตอนนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้ method method ของ class database นะครับเดี๋ยวเราจะใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อจะได้ไม่งงนะครับ จากนั้น จากนั้นนะครับเราก็สร้าง string i ขึ้นมานะเพื่อรับค่า query ก็คือ string db query string sql นะครับ จากนั้นนี่เราจะทำการเช็คนะครับว่าค่าที่ query มาเนี่ยมีข้อมูลหรือเปล่าก็ if string i num row num row นี่คือเป็น method นะครับ method หนึ่งที่ไว้ใช้สำหรับการนับ จำนวนแถวนะครับ ของ ข้อมูลที่เรา query มานะครับ นะครับ ว่ามีข้อมูลหรือเปล่านะครับ แล้วก็ครับถ้าเกิดเท่ากับศูนย์ปุ๊บผมก็สั่งให้ string data เท่ากับ อะไร นอกนั้นเราก็ใส่ไปครับ string data s เท่ากับ string s row array โอเค ทีนี้เราจะเริ่มมาเห็นตรงนี้แล้วนะครับ row array คืออะไร row array ก็คือ มันจะดึงค่ามาแค่ field field เดียวนะครับนะ field field เดียว อันนี้เนี่ยเหมาะกับ การจะดึงข้อมูลเพียงแค่แถวเดียวนะครับนะมันจะแตกต่างมันจะแตกต่างจาก resource array นะครับนะถ้าเกิดท่านต้องการดูเพิ่มเติมท่านก็ไปที่ user guide ของเรานะครับ ไปที่ user guide ของเรานะครับนะที่ database class นะครับแล้วก็ไปที่ active record class ก็ select data นะครับ ขออภัยนะครับ เอาใหม่ อ่านี่ generating นะครับ query resource ในนี้มันก็จะมีบอกนะครับว่า resource แต่ละประเภทเป็นอะไรบ้างนะครับ นะ อย่างนี้ใช่ไหมครับ มี row อ่ะ อันนี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะ มันก็จะมีวิธีการใช้งานอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรา ไว้ <coughs> ไปศึกษากันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับนะก็จะมี row อันนี้เป็น row array นะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นมาแค่แถวแรกที่เรา query ได้นะครับนะ โดยที่ มันจะรับมันจะออกค่ามาเป็น array นะครับ ตามชื่อ field ต่างๆ เช่น title name และ body นะครับนะ แค่แถวเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากจะหลายแถวนะมันก็สามารถที่จะกำหนดได้เหมือนกันนะครับ นะโอเคไม่ว่ากัน แต่โดยส่วนมากเนี่ยผมจะแนะนำให้ท่าน ดึงข้อมูล ที่มีข้อมูลแค่ข้อมูลเดียวนะครับ อย่างเช่นเจาะจงข้อมูลบางประเภท เช่นเราแก้ไขแค่นี้อันเดียวนะ ก็ควรจะดึงมาแค่อันเดียวนะครับ เอาละเมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับนะ เราก็ใส่ เราก็จะทำการส่งค่า string data ไป data เข้าไปนะครับ จากนั้นไปที่ไฟล์ edit นะครับ ตรงนี้นะครับนะในส่วนของ from open เนี่ยให้ท่านแก้เป็น edit แล้วก็ slash นะครับหนึ่งที แล้วก็ dot string rs id แบบนี้นะครับ แบบนี้ หรือจะใช้อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ string deep U R I segment สาม แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับไอ้ segment สามนี่คืออะไรจะมันจะนับอย่างนี้นะครับ มันจะเป็น ยู อาร์ แอล helper รูปแบบหนึ่งนะครับ ยู อาร์ ไอ seg ยู อาร์ ไอ นะครับ ก็คือมันจะไปที่ help class ที่ชื่อ ยู อาร์ ไอ นะครับ ไปดึง segment คืออะไร segment มันจะนับอย่างนี้นะครับ ผมจะคลิกแก้ไขให้ดู คือมันจะนับเริ่มที่ control เป็นตัวแรก ตัวที่สองก็คือ edit และตัวที่สามคือหนึ่งนะท่านสามารถที่จะดึงตัวนี้ได้ไปใช้งานได้นะครับนะก็คือเราใช้ segment ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไว้วิดีโอชุดถัดไปเราค่อยมาเรียนรู้กันนะครับนะเพียงบอกแต่ว่าเนี่ยเราจะเอา segment ก็คือ ยู อาร์ ไอ นับตั้งแต่ controller เป็นต้นมาเนี่ยตัวที่สามก็คืออะไรก็คือหนึ่งนะพอเราจะเอาหนึ่งไปกลับไปแก้ไขนะครับนะโอเคหลังจากนั้นตรง member เนี่ยท่านก็ใส่ไปเลย php echo string นะครับ rs member name ก็ตรง tail ก็ member tail นะครับ อันนี้ก็จะเป็น member a d d i โอเค แล้วก็ลอง refresh ดูครับอ่าเราก็จะได้ค่าแก้ไขนะครับอ่านี่มีนิดนึงนะครับ แก้ไขข้อมูลนะครับโอเค หลังจากนั้นพอเราได้ฟอร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะให้ท่านกลับไปที่ method edit เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้ท่านทำการเพิ่มเหมือนอย่างของ add นะครับคือเช็ค pd save นะครับนะเราก็ก๊อปเลยแล้วก็วางนะครับ วางเข้าไปเลยอันนี้ก็คงเดิมนะครับนะแต่เราจะมีจุดแตกต่างนิดนึงกันตรงนี้นะครับ ก็คือ เมื่อเรา insert เนี่ยเมื่อขออภัยเมื่อเราอัปเดตนะครับ ค่าใดค่าหนึ่งเราต้องอ้างอิง where ใช่ไหมครับนะ where เราก็จะใส่ string this db where แล้วก็ตามด้วย field id นะครับ แล้วก็ลูกน้ำแล้วก็ตามด้วยข้อมูล where อะไรนะครับ ในที่นี้ก็คือ where field ที่ชื่อว่า id โดยมีค่าเท่ากับ id ตัวนี้นะครับ จากนั้นเปลี่ยนจาก insert เป็น update นะครับ อัปเดตไปยัง table นี้โดยส่งค่า array นี้ไปนะครับ ถ้าท่านอยากจะดูเพิ่มเติมนะให้ท่านไปที่นี่นะครับ คู่มือเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วว่า Codeigniter เนี่ยคู่มือเขาดีมากเลยครับนะบอกเราละเอียดถ้าพอจะอ่านภาษาอังกฤษออกได้หน่อยหนึ่งก็สามารถทำงานได้เลยนะครับให้ท่านไปที่ Active Record Class นะครับแล้วก็ไปที่ updating data นะครับ เห็นไหมครับก็คืออัปเดตเนี่ยเขาจะส่งค่า array ไปโดยตัวแรกของ array เนี่ยจะเป็น field แล้วก็ตามด้วยข้อมูลนะครับ จากนั้น where อะไรเห็นไหมครับ เหมือนอย่าง delete เห็นไหมครับ มันจะมี where แล้วก็มี delete นะอันนี้ก็ where อะไร where field ที่ชื่อว่า id นะครับ โดยส่งค่า id ไปเปรียบเทียบนะครับ รูปแบบของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ update my table set อะไรครับ set title เท่ากับ title name เท่ากับ name date เท่ากับ date เห็นไหมครับ เราก็จะสามารถเขียนเป็นคลาสได้นะครับนะ เขียนเป็นคลาสอ้างอิงเฉพาะได้นะครับนะ เขียนได้เหมือนกันนะครับนะ โอเคแต่อันนี้มันจะยุ่งยากไปนะครับ ส่วนมากก็เขียนแค่นี้นะครับนะ โอเค เราก็จะได้ส่วนของอัปเดตแล้วนะครับแล้วก็ ลองรันดูนะครับ อืมเห็นไหมครับทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว นะครับ เห็นไหมครับเป็นไงครับ ง่ายไหมครับ ง่ายนะครับนะในส่วนของเอ่อ select insert update ก็ มีเพียงเท่านี้นะครับนะส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการเทคนิคต่างๆนะครับในกับการใช้งานนะครับนะซึ่ง Codeigniter เนี่ยผมขอบอกได้เลยว่าเขาเตรียมมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ในกรณีที่ท่านไม่อยากจะเขียนคำสั่ง เอส คิว แอล ยาวๆนะครับท่านก็สามารถที่จะ ใช้ method ต่างๆที่ Codeigniter มีมาพร้อมนะครับนะ ก็ศึกษานิดนึงมันก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวไว้วิดีโอชุดต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองเจาะ ในส่วนของ ทั้ง วิธีการใช้งานต่างๆเช่น hook ใช้ยังไงนะครับนะ hook นี่ก็มีความสำคัญมากนะครับนะ ไว้ใช้อย่างเช่นเช็คพวก login อะไรพวกนี้นะครับก็จะตรวจสอบ hook ก่อน อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ เกี่ยวกับพวก เขียน library เองนะครับนะเช่นเช่นเรามี library เองนะครับเราก็อยากใช้ library นี้เป็นส่วนเสริมอย่างเช่นเราจะเอา เอฟ พี ดี เอฟ มาใช้นะครับนะก็สามารถใช้ได้นะครับ ว่าตั้งเป็น library เองนะครับนะเหมือนอย่างเว็บนี้นะครับ เป็นระบบรายงานผลหัตถการนักเรียนนะครับนะนี่ก็ใช้ Codeigniter นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะเอา library ของ เอฟ พี ดี เอฟ เนี่ยมาช่วยในการทำ ออกแบบนะครับใบ ลงคะแนนต่างๆนะครับนะนะครับ นี่นะครับคือความสามารถของ Codeigniter แล้วเราก็ใช้ library ต่างๆเนี่ยมาช่วยในการพัฒนางานของเรานะครับตามความต้องการนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย Codeigniter เนี่ยมันจะมี JavaScript มาให้เราด้วยนะครับ เป็นรูปแบบของ jQuery นะครับ นะ สามารถใช้ Event ของ jQuery ได้นะครับ นะครับนะครับ สามารถใช้เอฟเฟกของ jQuery ได้นะครับ ซึ่งต้องขอบอกว่าโอ้สุดยอดนะครับนะ โอเค ในส่วนของเอ่อ delete ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกับวิดีโอชุดต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มมาเจาะ เจาะ คู่มือกันไปทีละ step step ไปนะครับโอเค